แม้ว่าเกมวันนี้ครับอาร์เซนอลจะไม่ได้โชว์ฟอร์มกระฉูดแตกสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะครับที่มักใช้งานได้เสมอแล้วก็เป็นเอเบเรชีเอเซ่รับบทฮีโร่พาทัพปืนใหญ่เนี่ยคว้าชัยเหนือคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์1-0 การันตีตำแหน่งจ่าฝูงไปอีก1สัปดาห์เต็มๆประเด็นหลังเกมมีอะไรน่าสนใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
สนับสนุนโดย NEWYARISATIVHEV Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา
เล่นไม่ดีแต่มีทีเด็ดลูกทีมของโอลิเวอร์ กาสเนอร์ครับรับมือกับเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลได้อย่างเหนียวแน่นในช่วงต้นเกมพวกเขามีการแพ็คแดนกลางอย่างมีวินัยจนทำให้เจ้าบ้านเนี่ยแทบไม่สามารถเจาะเกมรุกได้เลยตลอดครึ่งชั่วโมงแรกกลับกันครับคริสตัลพาเลซเนี่ยเป็นฝ่ายได้ลุ้นจากจังหวะสวนกลับอีกหลายครั้งอาศัยความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของอาร์เซนอลจนเกือบเล่นงานอยู่ได้หลายช็อตเหมือนกันนะครับแต่ยังขาดความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายแม้ว่าอาร์เซนอลครับจะครองบอลเหนือกว่าอย่างชัดเจนในสัดส่วน 70-30 แต่โอกาสจะเข้าไปสร้างอันตรายในกรอบเขตโทษของคริสตัลพาเลซครับแทบไม่มีเลยสถิติครับชี้ว่า 25 นาทีแรกเนี่ยพวกเขาแค่พาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษคู่แข่งได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับเมื่อผ่านครึ่งชั่วโมงแรกไปเนี่ยเกมของปืนใหญ่ก็เริ่มไหลลื่นขึ้นราวกับกำลังขับรถ NEWYARISATIVHEV ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด 1.5 ลิตร 4 สูบกำลังสูงสุด 111 แรงม้าเรียกได้ว่ายิ่งขับยิ่งสนุกครับไม่ต่างกับพลพรรคปืนใหญ่ที่ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจเริ่มหาทางบุกเข้ามาป้วนเปี้ยนในพื้นที่สุดท้ายได้มากกว่าเดิมจนกระทั่งมาได้ลูกเซตพีซครับระยะหวังผลและเป็นดีแคนไรซ์คนดีคนเดิมเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษแนวรับของพาเลซเนี่ยเคลียร์ไม่ขาดบอลมาเข้าทางเอเบรชีเอเซ่ที่วอลเล่แบบไม่ต้องจับส่งบอลเข้าตาข่ายอย่างสวยงามกลายเป็นประตูแรกในสีเสื้อของเขากับอาร์เซนอลบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยังเป็นการปลดล็อกช่วยให้ทีมขึ้นนำ1-0อีกด้วยครับและประตูนี้เนี่ยยังทำให้อาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่ทำประตูจากลูกเซตพีซมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ด้วยจำนวน 11 ประตูตอกย้ำว่าลูกตั้งเตะนี่ยังคงไว้ใจได้เสมอเกมรับเหนียวแน่นแข็งแกร่ง นอกจากเกมรุกที่มีทีเด็ดทีขาดให้เลือกใช้งานหลายรูปแบบแล้ว เกมรับเองครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของพวกเขาด้วยเหมือนกัน ตลอด 9 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกครับทีมงานของอาร์เตต้าเนี่ยเสียไปเพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้น และที่น่าทึ่งกว่านั้นครับคือเสียจากลูก open play แค่ลูกเดียว อีกทั้งนะครับ3นัดหลังสุดในลีกของปืนใหญ่เนี่ยยังไม่มีโอกาสให้คู่แข่งยิงตรงกรอบได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว นั่นทำให้อาร์เซนอลครับทำสถิติไม่เสียถึง 3 ประตูติดต่อกันครบ 100 นัดรวมทุกรายการ กลายเป็นทีมจากอังกฤษทีมที่ 2 ที่ทำได้ครับต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยสร้างสถิติไว้ระหว่างปี 2016 ถึง 2018 ที่ 107 นัด ไม่เพียงเท่านั้นครับ พวกเขายังเก็บคลีนชีท 5 นัดรวดรวมทุกรายการ แถมยังคว้าชัยทั้งหมด 5 เกม ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยแข็งแกร่งทั้งเกมรับและเกมรุกอย่างแท้จริง ซึ่งความครบเครื่องนี้นะครับไม่ต่างกับ NEWYARISATIVHEV ที่นอกจากจะขับสนุกแล้วยังประหยัดและคุ้มค่าด้วยอัตราการใช้น้ำมันสูงสุดถึง 29.4 กิโลเมตรต่อลิตร หรือราวๆแค่ 1.1 บาทต่อกิโลเมตรเท่านั้น เรียกได้ว่าโดดเด่นทุกด้านครับเทียบชั้นกับฟอร์มการเล่นของยอดทีมแห่งลอนดอนณเวลานี้โอกาสแชมป์สูงลิ่วต้องบอกเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยอะไรอะไรก็เข้าทางอาร์เซนอลไปหมด เพราะว่านอกจากลิเวอร์พูลเนี่ยจะสะดุดพ่ายกับเบรนท์ฟอร์ดไป 3-2 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอีกหนึ่งทีมที่ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ดันมาตกม้าตายแพ้กับแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์1-0 นั่นเท่ากับว่าชัยชนะในเกมนี้ครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์ไปอีก1สเต็ปโดยทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง6คะแนนและลิเวอร์พูลถึง7คะแนนหากว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังรักษาฟอร์มการเล่นอันแข็งแกร่งแบบนี้เอาไว้ได้ตั้งแต่ต้นยันจบซีซั่นโดยไม่มีข้อผิดพลาดเหมือนซีซั่นก่อนๆนะครับเชื่อเหลือเกินว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ยจะเป็นแฟนบอลเดอะกูสเนอร์ที่จะได้สมหวังเสียทีและสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลและแฟนบอลทีมอื่นๆนะครับถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นพิเศษจากโตโยต้าวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ครับรีบไปที่ Facebook ของ Monomax และ Toyota Motor Thailand กันเอาไว้เลยนะครับเพราะว่า Toyota เนี่ยเขามีส่วนลดสุดพิเศษมามอบให้ขอบอกเลยนะครับว่าลดได้ทุกรุ่นซึ่งส่วนลดรอบแรกเนี่ยซีเต็มไปหมดแล้วครับดังนั้นรอบนี้เนี่ยต้องระวังอย่าพลาดจริงๆนะครับเพราะว่า Toyota เนี่ยอยากให้แฟนบอลทุกคนได้เชียร์มันแบบติดโปรอย่าลืมนะครับวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้เฝ้าจอรอกดส่วนลดก่อนไปซื้อ Toyota กันได้เลยครับ
สนับสนุนโดย NEWYARISATIVHEV Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา